ฟ้าใส Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าใสก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมกับเว็บ KU อีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรอบนี้เราจะเล่นเกมบาคาร่ากันเกม โคตรเก่าในตำนานนะ เกมโคตรเก่าในตำนานเล่นง่ายๆได้เงินจริงนะสำหรับบาคาร่านะคะสำหรับบาคาร่าของเว็บ KU นะ ก็จะมี 2 ห้องใหญ่เนาะอย่างที่เคยบอกไปทุกครั้งนะคะ 2 ห้องใหญ่คือห้องเอเชียบาคาร่าและไชน่าบาคาร่านะคะเรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะเลือกเล่นห้องไหนกันดีเนาะโอเค เลือกห้องก่อนขอเวลาเลือกห้องสัก1วินาที <laughs> ขอเวลาเลือกห้องสักครู่นะคะ เราต้องดูแบบห้องที่มันเล่น ง่ายๆหน่อยเขาไพ่เล่นง่ายๆหน่อย ลองวัดดวงกับห้อง C บาคาร่าดีแล้วกัน
คุณนั่งอยู่ที่ที่นั่งเบอร์7
เดี๋ยวขอเบาเสียงน้องคนนี้แป๊บหนึ่งนะคะ
我打庄，我走二三，二三来一下。我的超六怎么一直没有来呀？
คือน้องเขาพูดเยอะไปนิดนึงเดี๋ยว
好烦哦。那先别下吧，我就走个二三，
โอเค เปลี่ยนคน
二三走一下。
ตาตะกี้ออก player
怎么头发放下跟昨天感觉不同？
ตาเมื่อกี้ออก player นะคะ สำหรับรอบนี้นะคะมากับเงินทุนเพียงแค่
对啊，我今天是走rock
10,000 บาทเท่านั้นนะคะ
风。
ใคร
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ฟ้านะคะดูกันว่า
我真的很像在学小恩呢，小恩今天应该又在约会了啦，所以就是没有办法来，
จบ EP นี้ จบ คลิปนี้ฟ้าจะได้เงินกลับบ้านเท่าไหร่นะคะ
没有关系，猪猪，还好我还有你。
สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วย
怎么连讲话也不一样？对呀，我跟你讲，
สิ้นสุดการเดิม
นะคะ
不然都被小恩感染了。
พันโปรดรอการเปิดไพ่
โอเค ตอนนี้ลงไม่ทันมัวแต่โม้นะคะ
不然我们今天生意好不好？没有小恩，
มา รอดูไปก่อนเนาะเพราะว่าน้องคนนี้ค่อนข้างที่จะมาใหม่เลยนะเพิ่งมาตะกี้เองนะ
对，营销高手变成老实人猪猪在行销我们杂货店。猪猪，我觉得今天就可能
ผู้เล่น 3 แต้มเจ้ามือ
只能让你自己来砸了。
8 แต้มเจ้ามือชนะสิครับ
哎，超级自由的庄家八点双的，我觉得我今天报牌还不错哎，
โอเค
ผู้เล่น3 แต้ม
就是有一个感觉，就是
เจ้ามือ8 แต้ม
感觉有圣灵浇灌在我的身上，感觉我今天还不错。小恩是谁？
เจ้ามือชนะ ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้
是我们家的店小二，
โอเคสำหรับ
แล้ว
打工
ตานี้นะคะลงไปที่เจ้ามือค่ะ
仔，打工仔，
1,000 บาท
蛮红的，爱大家有招吧。
ลงไปที่เจ้ามือ 1,000 บาทอีกเช่นเดิม สำหรับตานี้เรามาดูกันนะจ๊ะว่าจะได้หรือไม่ได้นะ
我打个闲，闲家走一下，
สิ้นสุดการเดิมพันโปรดรอการเปิดไพ่
ขอเปิดสวยๆนะคะ ขอเปิดสวยๆ
天使小一，阿萨德也是一闲家8点立牌，
มา กี่แต้ม โอ้โห ผู้เล่น8 แต้มเจ้ามือขอ 9
双天使双红，闲家8点立牌双红的话，你再
เจ้ามือแต้มเดียว เจ้ามือแต้มเดียวไม่เป็นไร
ผู้เล่น 8แต้ม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรดูน้องเขาจะดีใจนะคะ
เจ้ามือ 1 แต้ม
ดูน้องเขาจะดีใจ
ผู้เล่นชนะ
รู้สึกว่าเขาจะอยู่คนละฝั่งกับเรานะคะ น้องคนนี้
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
โอเคค่ะ ลงไปที่ผู้เล่นค่ะ 2,000 บาท
庄家走一个，
ถือเป็นการทบไม้ตามเมื่อกี้นะคะ
走庄，谢谢猪猪，
ที่เสียไปนะ ถือเป็นการทบไม้ตามเมื่อกี้ที่เสียไปนะจ๊ะ
甘心
มา
走个庄。
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
闲家6点，庄家来个绿牌，
ปึ๊บ 6แต้มถือว่าไม่ต่ำนะคะ0แต้ม5แต้มเป็นไงเป็นไง เป็นไงสวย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 นะคะสวยสวย
ผู้เล่น 6แต้ม เจ้ามือ 5แต้ม
ตอนนี้
ผู้เล่นชนะ
เงินในบัญชีมี 11,000 บาทแสดงว่าเราได้กำไรมาเท่าไหร่ 1,000บาทแล้ว
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
นั่งไม่ถึง 3นาทีเลยหาเงิน 1,000 บาทง่ายๆนะคะ โอเค ไม่พูดมากไม่พูดมากเจ็บคอลงไปที่ผู้เล่นอีก 1,000 บาทนะคะลงไปที่ผู้เล่นอีก 1,000 บาท รู้สึกว่าไม่อยากพูดมากนะเพราะว่ากลัวเจ็บคอ
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
มา สำหรับ18บาทที่โผล่มานะคะบางคนอาจจะสงสัยว่ามาจากไหนนะ
庄家2点完美对。
18 บาทนี่คือมาจาก ค่าน้ำนะคะไม่ว่าเราจะได้หรือเสียเขาก็ให้ค่าน้ำเรานะเอ้าเรา0แต้มไปแล้ว เขา6แต้มเรา0แต้มจริงๆไม่น่าจั่วมาอีกใบเลย
ผู้เล่น0แต้ม เจ้ามือ 8แต้ม
อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทบไม้ตาหน้านะเรามาทบไม้ตาหน้า
เจ้ามือชนะ เจ้ามือคู่เหมือน ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
มา อ่ะลงไปที่เจ้ามือค่ะ 2,000 บาทสำหรับตานี้นะคะ เรื่องอย่างนี้นะต้องอาศัยการ ประสบการณ์และการอ่านเขาไพ่นะคะการอ่านเขาไพ่และการเดินเงินนะ
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
สำหรับฟ้าไม่มีสูตรนะคะไม่มีสูตรและไม่เชื่อว่าสูตรจะสามารถทำเงินให้ได้จริงๆนะไม่มีความเชื่อว่าสูตรจะสามารถทำเงินให้เราได้จริงๆเป็นไงเจ้ามือ9แต้มเจ้ามือ9 แต้มนะ
ผู้เล่น 2แต้ม เจ้ามือ 9แต้ม
โอเค โอเคตอนนี้
เจ้ามือชนะ
มีเงินอยู่ที่ 12,036 บาทนะคะ36 บาทนี่คือค่าน้ำนะที่ได้มานะไม่ว่าเราได้หรือเสียเราก็ได้ค่าน้ำนะโอเค36
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
บาทนี่ก็ได้กาแฟแก้วหนึ่งแล้วเนาะเกือบได้กาแฟแก้วหนึ่งละอ่ะตาต่อมาค่ะไม่พูดเยอะลงไปที่เจ้ามือ 1,000 บาทค่ะลงไปที่เจ้ามือ 1,000 บาทนะจ๊ะ
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
文仔走张，闲三，
อ่ะโอเค3แต้ม
恭喜收
ของเรา8แต้มเป็นไงเป็นไงก็ได้กินอีกนะครับก็ได้กินอีกนะครับ
ผู้เล่น 3 แต้ม เจ้ามือ 8 แต้ม
โอเคตอนนี้ 13,000 บาทแล้ว
เจ้ามือชนะ
13,042 บาทแล้ว
左右难定。
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
อ่ะโอเคยังคงรักเดียวใจเดียวนะคะลงไปที่ Banker อีก 1,000 บาท Banker อีก 1,000 บาทนะจ๊ะ
三有可能，
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
不会那么巧走6吧？
อ่ะ โอเคเขาบอดเราขอ8ขอ9จ้ะขอ8ขอ9เอาเรา3แต้มถือว่าเป็นต่อโอเคบอดสนิทบอดสนิทโอเค
前
0กับ3นะ0กับ3 ได้กินอีกแล้วนะคะได้กินอีกแล้ว
ผู้เล่น 0 แต้ม เจ้ามือ 3แต้ม
ตอนนี้
เจ้ามือชนะ
14,048 บาทแล้วตอนนี้ 14,048 แล้ว
ผู้เล่นคู่เหมือน
นั่งไม่ถึง10นาทีเลยนะกำไร
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
4,000 กว่าบาทละ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเล่นอีกไม่กี่ตาพอเนาะ มา ตอนนี้ขอลงไปที่ Banker อีก 1,000 บาทละกัน Banker อีก 1,000 บาทได้ตานี้เลิก ไม่ได้เดี๋ยวเรามาตามกันนะไม่ได้เดี๋ยวเรามาตาม
สิ้นสุดการเดิมพันโปรดรอการเปิดไพ่
กำไรคืนกันนะ มา
前家开牌3点，庄家开。
3แต้มเป็นไงขอ8ขอ9เจ้ามือขอ8ขอ9โอเค7แต้ม7แต้มถือว่าสูงนะคะโอเคเขา6เขา6เป็นไงเป็นไงได้กินอีกแล้วนะคะสำหรับตอนนี้
ผู้เล่น 6 แต้ม เจ้ามือ7แต้ม
รอบนี้เราบวกกัน5ไม้6ไม้เลยนะเสียไม่กี่ตานะเสียไม่กี่ตาสำหรับรอบนี้นะ
เจ้ามือชนะ ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
อ่ะโอเค อย่างที่บอกนะคะอย่างที่บอกว่าได้แล้วก็ต้องเลิกนะได้แล้วก็ต้องรู้จักพอนะไม่ได้ก็ต้องเลิกนะถ้าเงินหมดพอร์ตนะควรจะพักทำใจนะคะสำหรับฟ้านะคะอย่างที่บอกไปทุกๆคลิปนะ ในการเล่นพวกนี้นะ
สิ้นสุดการเดิมพัน
ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าไฮโลหรือว่า
โปรดรอการเปิดไพ่
เสือมังกรหรือเกมอื่นๆนะคะไม่ว่าเว็บนี้หรือเว็บไหนนะสิ่งสำคัญนะคะทุกคนต้องดูเขาไพ่เป็นนะคะแล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะ ถนัดทางไหนเนาะถนัดเล่นไพ่สไตล์ไหนดูเขาไพ่สไตล์ไหนกราฟสไตล์ไหนนะที่เราถนัดเล่นน่ะไม่ใช่เล่นสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
ผู้เล่น 3 แต้ม เจ้ามือ 2แต้ม
เข้ามาดูแล้วควรพิจารณาว่า
ผู้เล่นชนะ
น่าเล่นไหมเล่นแล้วได้ไหมเล่นแล้วเราจะได้ไหมไม่ใช่ว่าแบบอยากเล่นเวลาไหนก็เล่นนะคืออยากให้ทุกคนเล่นแบบมีสติเนาะแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
การเดินเงินนะคะการเดินเงินอย่างมีระบบนะคะสุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือวินัยในการเล่นนะความมีวินัยในการเล่นนะ เทคนิคเหล่านี้สูตรเหล่านี้นะคะฟ้าไม่ได้
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
มีขึ้นใน ระยะเวลาไม่กี่วันนะคะทุกอย่างก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์เนาะใครที่อยากมีประสบการณ์ร่วมกันกับฟ้านะคะอยากรู้ในเรื่องของการวิธีการเล่นเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บ KU หรือเว็บอื่นๆนะคะฟ้ายินดีให้คำปรึกษานะคะ
ผู้เล่น 3แต้ม เจ้ามือ6 แต้ม
ID Line อยู่ที่มุมด้านขวาบนนะคะ
เจ้ามือชนะ
สามารถแอดที่มาคุยมาสอบถามอะไรแต่มีอะไรได้แต่ว่ามายืมตังค์ไม่ได้นะคะตอนนี้ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะคือได้เงินตามเป้าแล้วเนาะจาก
ตอนนี้คุณสามารถวางเดิมพันได้แล้ว
10,000 เป็น 15,000 บาทสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงดึกๆค่ำๆนะคะฟ้าก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมใหม่แต่ยังไม่รู้เลยนะ
สิ้นสุดการเดิมพัน โปรดรอการเปิดไพ่
เล่นเกมอะไรสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ